OhAeWay เป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องเงินในชีวิตประจำวันของคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้มีต้นทุนมาก่อน
ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้จบด้านการเงิน แต่ก็พยายามศึกษาเรื่องเงิน เพื่อให้ไปถึงการมีอิสรภาพทางการเงินในอนาคต
อิสรภาพทางการเงินในความหมายของพวกเราก็คือการได้เลือกใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับสิ่งที่เรารัก โดยที่เราสามารถเลือกได้เลยว่าอยากทำอะไรหรือไม่อยากทำอะไร โดยที่ไม่มีเรื่องเงินมาเป็นอุปสรรค
เราอยากแชร์ประสบการณ์ แชร์ความรู้ที่มีที่ได้เจอมาให้กับเพื่อนๆ ที่บางเรื่องอาจจะยังไม่รู้มาก่อน หรือเป็นเรื่องที่เพื่อนๆรู้อยู่แล้วแต่มองข้ามไป
และอยากเป็นเพื่อนร่วมทางกับคนที่กำลังหาความรู้ด้านการเงิน เพื่อเป้าหมายการมีอิสรภาพทางการเงินเหมือนๆกัน
นอกจากเรื่องการจัดการเงิน การจัดการหนี้แล้วเนี่ย ยังรวมไปถึงการนำเงินไปต่อยอดลงทุน เพื่อเพิ่มผลตอบแทนผ่านหุ้น กองทุนรวม รวมถึงประสบการณ์การทำบ้านเช่า และอาจจะมีอย่างอื่นอีกในอนาคต
แต่ถ้าเรามุ่งมั่นกับเป้าหมายอย่างเดียว จนต้องทิ้งความสัมพันธ์ดีๆ กับคนรอบตัวไป หรือว่าละเลยเรื่องสุขภาพของเรา มันคงจะเศร้าน่าดูเลย ยังไงก็อย่าลืมสร้างความสุขระหว่างทางด้วยนะ
ตอนนี้เราก็มีความสุขในแบบที่ไม่ต้องใช้เงินไปก่อนละกัน
โดยทีมของพวกเรามีกันอยู่ 3 คน คือโบ
โอ้
เอ
หากเพื่อนๆมีคำแนะนำหรืออยากพูดคุย สามารถคอมเมนต์หรือติดต่อเราได้ในทุกช่องทางเลย
หวังว่าเราจะได้เป็นเพื่อนร่วมทางกันนะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ